หมอริทฝากข้อความถึงรัฐบาลไม่รู้ว่าเต็มที่หรือยัง แต่ถ้าเต็มที่แล้วได้แค่นี้ ก็ต้องพิจารณาตัวเอง เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เข้ามาช่วยเหลือผู้คนยามวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง สำหรับหมอริทเรืองฤทธิ์ ซึ่งเจ้าตัวได้ช่วยผ่านโปรเจกต์หมอริทช่วยโควิด พร้อมเปลี่ยนคลินิกความงาม เป็นศูนย์อำนวยการช่วยเหลือแบบเต็มรูปแบบ โดยมีเคสเข้ามาขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดหมอริทได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการแฉ พูดถึงเรื่องราวโครงการหมอริทช่วยโควิด ว่าทีมงานได้วางแผนเป็นขั้นตอน เพื่อสกัดกั้นผู้ป่วยในระยะแรกๆ ในการส่งยาต่างๆ เพราะจะได้ไม่เป็นเคสอาการหนักและไม่ต้องไปแย่งเตียงกัน และในตอนท้าย หลังจากการสัมภาษณ์นั้นมดดำคชาภาได้ถามหมอริทว่าถ้ามีโอกาสบริหารจะทำอย่างไร ซึ่งหมอริทได้บอกว่าไม่บริหาร
ส่วนจะแนะนำอะไรนั้นหมอริทได้พูดเอาไว้ ไม่รู้ว่าเขาเต็มที่หรือยัง ถ้าเต็มที่แล้วก็ขอบคุณมาก แต่ถ้าเต็มที่แล้วได้แค่นี้ ก็ต้องพิจารณาตัวเอง นี่ไม่ใช่หน้าที่ริท ริททำตรงนี้ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว โครงการริทไม่มีใครสนับสนุน ตั้งแต่ทำโครงการมา ริทเคยรับเงินแค่ สี่หมื่น บาทจากคนที่มาช่วยแพ็คยา เพราะเขาสงสารที่เห็นริทจ่ายเงินออกไปเยอะ เขาเห็นว่าริทใช้เงินจริงๆ ไม่ใช่หน้าที่ริท ริทไม่ได้อะไรจากตรงนี้ แต่นั่นหน้าที่คุณ คุณต้องมาดูแล คุณมีบทบาทต้องดูแลไม่ใช่หน้าที่เรา นอกจากนี้หมอริทยังมีการทิ้งท้ายเอาไว้ว่าในสถานการณ์แบบนี้ ตัวคนไข้เองก็ต้องดูแลตัวเองเช่นเดียวกัน ไม่ได้พูดเพื่อให้ตื่นตระหนก แต่ต้องช่วยกันดูแล รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแล ก็ต้องกระจายการดูแลให้ทั่วถึง ไม่ต้องไปรุมเคสเดียวหลายๆคน นั่นเองล่ะค่ะ